บัตรคณะมันมีข้อดีจะไรเจ้าแล้วการลงทุนครั้งนี้จะคุ้มหรือเปล่าคะในยุคโควิดแบบเนี้เนี่ยามาตั้งแบบบาตรคาะเจ้าจะมีกลยุทธ์ที่จะกระตุ้นการตลาดยังไงเสโลว์หนังเดัสเอเวอร์ลีซาบเวอร์เกนส์หรือซาวงต้าชเดอดานานัสเอปุกอฟว์วิติเฟอร์วินนัมปอร์ตซิยงเดอดานานัสองเซ่โมง Est-ce que cet amortissement qui se déroule pendant la pandémie sera comptable En plus, le secteur de production dépend l'exportation de l'ananas répondra aux besoins du marché français Et finalement, avez-vous des stratégies pour stimuler la vente